กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องวิถีส่างคันโส่ครับนี่ มื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นทั้งทงทั้งทาครับคือเก่าคือหลังนะครับเพื่อไปหาเก็บผักครับ ผักมากินกับไอ้กระปนนี่ผักชนิดนี้ชื่อว่าผักคำครับ ครับพี่น้องนี่คือ ต้นผักคำหรือว่าเขี้ยผักคำนะครับ เป็นเถาวัลย์นะครับมันจะมีลักษณะเป็นเถาวัลย์ การกินเขาจะเอายอดอ่อนนะครับไปกินใบอ่อนนะครับ เอาไปกิน เขาก็เด็ดเอาเลยนะครับพี่น้องนี่เอายอดอ่อนประมาณนี้ แก่กว่านี้น้อยนึงก็ได้นะครับเอาไปกิน นี่ รสชาติ รสชาตินั้นบ่เฟื่อนบ่หยังนะครับแต่เป็น คือจังมึนๆคือวุ้นนะนิดนึงนะครับ แต่ ไปกินกับป่นแล้วก็แซ่บนะครับพี่น้อง นี่นะครับผู้เฒ่าว่าอยากกินผักคำว่าซั่นก็เลยมาซะ มาเก็บพอดี อ่าซ้ำนี่ก็เอาได้อยู่นะครับ แต่แขวผู้เฒ่าสิยำได้ซ้ำนี่ก็บ่ฮู้ <laughs> อย่างน้ำเขียวเฒ่าอยู่เฮียนก็ได้อ้าว มันจะมาเกิดน้ำน้ำนะครับน้ำ นี่ ซึ่งแถวนี้นะครับนี่ก็เป็นพื้นที่ที่ว่า เป็นทรายนะครับ ดินร่วนปนทรายนะครับและเป็นน้ำซับ ซึ่งทั้งเทิงนั่นเป็นป่าส่วนหลายจะเป็นป่าตะกี้เนาะ แต่ก่อนกี่ป่าทึบแต่ตอนนี้ก็ป่าบางแล้วล่ะนะครับ ซึ่งน้ำก็จะไหลยามหน้าฝนมาก็จะไหลมานี่นะครับ หน้าแล้งถามว่ามีบ่ก็มีกันครับก็มีน้ำซับน้ำหยัง นะครับ ซึ่งนาคำนี่ก็เป็นบ่อน้ำซับชนิดหม่องหนึ่งคือกันนะครับเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งแอ่งน้ำน้ำซับนะครับของนาคำแต่ว่าเก็บผักหม่องนี้ก่อน พี่น้อง ก่อนเก็บก็เบิ่งดีๆงูเหี่ยวเขียวคอก็มีนะครับอันตรายนะครับเบิ่งไว้ นี่คือผักคำครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไปอีก ลงไปอีกหม่องนี้ก็คือ เอิ้นว่าน้ำคำ หรือน้ำซับ น้ำบุญน้ำซับหม่องแอ่งน้ำที่เก็บกักน้ำไว้ ฤดูฤดูแล้งนะหม่องนี้ก็ยังมีน้ำอยู่เด้พี่น้อง นะครับเป็นป่า นี่ครับเขี้ยผักคำแม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ขึ้นแบบนี้นะครับผักกะลาย เดี๋ยวผมเก็บส่วนว่างนี่ก่อนนี่ไกลๆนะครับ แถวละแวกแถวนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแอ่งน้ำทั้งลุ่มครับ อ่าก่อนสิไปเบิ่งแอ่งน้ำเดี๋ยวขอเก็บผักคำก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาไปให้ผู้เฒ่ากินกับป่นก่อน ได้เติบหนึ่งแล้วพี่น้องเดี๋ยวลงไปอีกครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งแอ่งน้ำครับ นี่ครับพี่น้อง แอ่งน้ำคำ หรือว่าน้ำซับ ที่เก็บสะสมไว้ยามหน้าแล้ง เพิ่นก็จะมีน้ำตลอดปีนะครับแถวนี้ มีน้ำตลอดปี ก็อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นหม้องอาศัยของ ปลานกหนูปูปีกนะครับ เพิ่นก็มาอาศัยวางไข่กันไป นะครับ แถวนี้อุดมสมบูรณ์ครับ โอ้ผักคำอยู่ตารางก็หลายเด้พี่น้องเบิ่งดีล่ะครับ ยอดอ่อนๆนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเก็บผักคำต่อกันแล้วกันนะครับ